สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศเป็น หกแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีรถหลายรายการอยู่นะครับก็ ลองชมกันดูจนจบกันแล้วกันนะครับอาจจะมีตรงสายงานของท่านบ้างนะครับอาจ จะมีตรงตัวที่ท่านกำลังตามหาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu Deca สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับกระบะเทรลเลอร์ต่อใหม่ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนรถสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ Isuzu Deca สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทต่อใหม่นะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามาได้หรือจะแอดไลน์เข้ามานะครับขอรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ยางใหม่สิบเส้นนะครับเป็นยางแก้มเตี้ยนะครับราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท Isuzu สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ายูโร ตัวนี้เป็นยูโรวันนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า Isuzu Deca นะครับ ตัวต่อไปเป็น Hino Hino สามสี่สี่นะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ล้านสองแสนห้าหมื่น มีระบบลากพ่วงเบรกแห้งแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ Hino สามสี่สี่ ปีห้าเจ็ดเบรกแห้งนะครับมีระบบลากพ่วง ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็ลง คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับเนื่องจากมีรถหลายคันหลายรายการอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกำลังพาคุณคุณท่านท่านเที่ยวอยู่ในตลาดรถมือสองนะครับ ในตลาดรถมือสองโดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีรถเยอะนะครับ มีราคาแบบถูกๆก็มีเยอะนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็น Hino Victor ราคาประมาณสองล้านเศษๆนะครับราคาพิเศษแล้วครับ ตัวลูกสามเพลาแท้กระบะมิเนียมแม่ลูกราคาประมาณสองล้านสองแสนนิดๆนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu Deca มีทั้งสามร้อยยี่สิบและสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแม่ลูกไม่ดำกระบะ ไม่ดำนะครับนี่แหละครับเครื่องเป็นยูโรทูแล้วนะครับตัวก็เป็นยูโรทูแม่ลูกประกาศขายกันอยู่พ่วงละหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท มีทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบและสามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับเป็นยูโรทูนะครับปีห้าหนึ่งแล้วนะครับ แม่ลูก ราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ Isuzu Deca ตัวนี้เป็นเครื่องของสองเจ็ดศูนย์นะครับยูโรทู สามร้อยยี่สิบก็เป็นยูโรทูนะครับเป็นกระบะแบบเดียวกันนะครับกระบะไม่ดำแม่ลูกประกาศขายพ่วงละหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆสนใจก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีรถรับจ้างนะครับจัดส่งกันได้ทั่วไทยนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายพ่วงละหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ อีซูซุเด็กก้าแม่ลูกเลยนะครับแต่กระบะไม่ดำเป็นกระบะสมิธนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องสวยมากๆเลยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับตัวนี้ เทอร์โบคู่ตัวนะครับอินเตอร์เทอร์โบอินเตอร์อีซูซุ เด็กก้าสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้ารหัสเครื่อง หก เอส ดี หนึ่ง นะครับสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเครื่องเกียร์ หัวเดิมนะครับ นี่เลยครับตัวลูกก็ยาวก็อยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับเป็นกระบะไม่ดำนะครับแม่ลูก เอกสารพร้อมโอนนะครับ หรือคุณลูกค้าจะซื้อแบบให้เก็บงานแบบสวยๆไปเลยก็ได้นะครับ นี่เลยครับมีกันอยู่หลายรายการนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับราคา Hino Mega เอฟ เอ็ม สอง พี เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้า ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับมีระบบลากพ่วง Hino เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับตัวนี้เป็นก็เป็นรถห้างนะครับ เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้ามีระบบลากพ่วงนะครับ เอกสารพร้อมโอนสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวเดียวราคาประกาศขายกันอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรทักทายกันเข้ามาหรือ แอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอได้เลยนะครับ หลายรายการนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆก็จะยิ่งมีหลายคันนะครับถ้าเกิด ผู้ประกาศประชาสัมพันธ์ไม่ทันก็ต้องขอโทษกันไว้ด้วยนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามานะครับ Hino Mega เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับตัวนี้เป็น ตัวแท้นะครับ Hino Mega เครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้า เกียร์เครื่องหัวเดิมนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เก็บงานแล้วพร้อมใช้นะครับจะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ถ้าเครดิตลูกค้าดีๆก็เกือบจะไม่ต้องใช้ฟรีดาวน์กันเลยนะครับสำหรับ ตรงจุดนี้นะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรกันมานะครับ Hino Mega เอฟ เอ็ม สอง พี เครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้าเครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตัวเดียวประกาศขายก็อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้ามีระบบลากพ่วงนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้า Hino Mega เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับรถห้าง มีระบบลากพ่วงราคาประกาศขายอัปเดตล่าสุดหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ หรือลูกค้าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอได้เลยนะครับตัวนี้เป็นคันเร่งสายนะครับ ฮีโน่ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับเป็นฮีโน่เมกาตัวแท้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็ถ้าอย่างไรเราก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเผื่อคลิปนี้ยัง ไม่เจอรถที่ถูกใจนะครับก็กดติดตามไว้นะครับก็จะนำเสนอกันอยู่เกือบๆจะทุกอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสเปคที่ท่านกำลังอยากได้อยู่นะครับ ตรงจุดนี้ก็มีทั้งซื้อและขายนะครับรถบรรทุกมือสองรับซื้อแล้วมีขายนะครับ คัสซีสวยๆเลยนะครับ สภาพยางก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ สิบเส้นคุณลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ฮีโน่เมกาสามร้อยยี่สิบแรงม้า เอฟ เอ็ม สอง พี เครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้ามีระบบลากพ่วงนะครับสำหรับคันนี้ ราคาอัปเดตล่าสุด หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ เครื่องยนต์สวยๆนะครับ สนใจก็เข้ามาชมรถกันได้นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก่อนจะออกเดินทางมาก็ ทักทายกันมาก่อนนะครับเผื่อบางรายงานเผื่อบางชิ้นงานเผื่ออัดขายไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับตัวนี้เป็นก้างปลาแบบแบบบรรทุกตู้นะครับตัวนี้หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้แม่ลูกราคาประกาศขายก็อยู่ที่สองล้านบาทนะครับ Isuzu เอฟ วาย เอช สามร้อยหกสิบแรงม้าดัมเกษตรนะครับ แม่ลูกราคาสองล้านบาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับสภาพสวยๆนะครับ Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ เอฟ วาย เอช นะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับในมุมกล้องของตรงจุดนี้นะครับถูกใจคันไหนก็ แอดไลน์ทักทายแคปหน้าจอส่งกลับมาได้นะครับอยากจะได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะครับ ที่อยู่ในมุมกล้องนี้นะครับทุกชิ้นงานนะครับประกาศขายทั้งหมดนะครับ ถังน้ำที่อยู่ในมุมกล้องฝามือนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับถังน้ำใบมันตะกี้นะครับ หมื่นหกพันลิตรนะครับ นี่นะครับถังน้ำฝามือนี่นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนที่ถ่ายมาไม่ได้ตั้งใจส่องมาก็เห็นผ่านๆในมุมนี้ก็เลยประกาศเลยนะครับ อยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ อีซูสามร้อยหกสิบแรงม้านี่ตัวลูกพ่วงก็เป็นสามเพลาแท้นะครับยาวก็อยู่ที่เจ็ดเมตร แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่สองล้านบาทนะครับ ตัวนี้แม่ลูกปีห้าเจ็ดนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ Isuzu เอฟ วาย เอช นะครับสามร้อยหกสิบแรงม้า ดำเกษตรเอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็คลิปนี้คือหลายคันหลายรายการนะครับก็ ลองชมกันจนจบก็แล้วกันนะครับเผื่อจะตรงสายงานของท่านบ้างนะครับ ตัวต่อไปเป็น Isuzu Giga แม่ลูก เก้าแสนเก้าหมื่น แต่ตัวลูกไม่ได้ถ่ายมาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ตัวแม่อย่างเดียวประกาศขายกันอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับเครื่องยนต์สามร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับ Isuzu Giga สองเพลาดำเกษตรนะครับ ตัวเดียวประกาศขายกันอยู่ที่เก้า เอ่อ เจ็ดแสนเก้า เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับขอโทษนะครับ แต่ถ้าแม่ลูกก็เจ็ดแสนเออขอโทษนะครับเก้าแสน เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับแม่ลูกลายเดียวกันนะครับแต่ตัวลูกไม่ได้ถ่ายมานะครับ หกล้อดำนะครับตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงม้านะครับช่วงล่างก็ใหญ่แล้วนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทเครื่องยนต์สองเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้า เอ็น พี อาร์ หกหก แอล นะครับ รหัสคัสซีนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ เอ็น พี อาร์ หกหก แอล นะครับ Isuzu เป็นรถดำนะครับ ราคาแค่นิดเดียวเองนะครับสามารถได้รถไปใช้งานกันเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจอยากจะ ซื้อกันแบบจบกลางอากาศนะครับก็มีรับจ้างนะครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทยแล้วถึงหัวบันไดบ้านของท่านเลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ก็ได้นะครับถังน้ำถังน้ำมันนะครับอันนี้ยกลงจากรถน้ำมัน ถังน้ำมันใบนี้บรรจุได้ หกพัน ลิตรนะครับราคาประกาศขายก็อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่รั่วนะครับพร้อมบรรจุน้ำบรรจุน้ำมันได้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจอยากจะเอาไปใช้งานนะครับก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีรถรับจ้างนะครับสามารถจัดส่งให้ยันหัวบันไดบ้านได้เลยนะครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ค่าขนส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกเองนะครับ ตัวนี้เป็น Hino เอฟ สิบแปด นะครับ เบรกคลิปฟี่เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ เป็นรถดำนะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมใช้พร้อมโอนเลยนะครับ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักทายกันมานะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทสิบล้อเพลาเดียวนะครับคันเมื่อกี้นะครับ ก็กลับมาที่ Isuzu สองแสนเก้าหมื่น นะครับก็ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเครื่องยนต์น่าจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เพราะเป็นหัวการ์ตูนแล้วนะครับ เป็นหัวกว้างนะครับไม่ใช่หัวเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นหัวใหญ่นะครับหัวกว้าง ช่วงล่างก็ใหญ่เลยนะครับห้าน็อตก็จริงนะครับแต่เป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับรถดำนะครับ พร้อมใช้ลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับสนใจอยากจะได้ไปใช้งานก็โทรทักทายเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆจะซื้อไปใช้งานก็จะไม่มาชมรถก็ได้นะครับมีรถรับจ้างนะครับเดี๋ยวผู้ประกาศจัดส่งให้ได้นะครับยันหัวบันไดบ้านนะครับแต่ค่าขนส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกเองนะครับราคาประกาศขายตัวรถ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ นี่เลยนะครับราคาพิเศษสุดๆนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับถือว่ารถใช้งานพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้กระบะยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าราคาประกาศขายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับหกล้อช่วงยาวคันมาตะกี้นะครับ ตัวนี้หัวคัสซีนี่ก็ประกาศขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับ ฮีโน่ หกล้อนะครับคันมาตะกี้ สามแสนแปดหมื่น นะครับ ตัวนี้ สองแสนสามหมื่น นะครับสิบล้อเพลาเดียวเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ รถห้างสภาพเดิมๆกระบะไม้นะครับรถล่องเพลาเดียวนะครับ ราคา ถูกสุดๆเลยนะครับสิบล้อ อีซูซุ ล็อกกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้ารถห้างราคา สองแสนสามหมื่น บาทนี่ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ก็ สามารถจัดส่งให้ได้เลยนะครับโทรทักทายกันเข้ามานะครับ สิบล้อล็อกกี้ราคา สองแสนสามหมื่น บาทถือว่าถูกมากนะครับมาที่คัน สิบล้อดัมเกษตรเพลาเดียวคันมาตะกี้นะครับ ตัวนี้ล็อกกี้สองร้อย อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าราคาประกาศขาย สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ เป็นรถห้างนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า เป็นกระบะไม้นะครับแต่กระบะก็ยังสวยอยู่คัสซีก็สวยเลยนะครับนี่เลยครับคัสซีไม่เป็นสนิมเลยนะครับ คัสซีการันตีว่าสวยนะครับไม่พองไม่บวมนะครับ สิบล้อเพลาเดียวอีซูซุล็อกกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้ารถห้างนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่น บาทนะครับรถสิบล้อเพลาเดียวถือว่าถูกมากเลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทร add ไลน์กันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สิบแปด เพลาเดียว ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้าเบรกชิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับ เพลาเดียวดัมเกษตรนะครับตัวนี้เป็นรถดัมนะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ยังเหลืออีกหลายรายการหลายคันอยู่นะครับก็รับชมกันจนจบก็แล้วกันนะครับเผื่อจะตรงสายงานของท่านบ้างนะครับ ถ้าอย่างไรเราก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทางช่องของ YouTube และ Facebook นะครับ นี่เลยครับราคา สองแสนสามหมื่น บาทกระบะไม้นะครับเมื่อกี้ซ้ายมือตัวนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาท เอฟ สิบแปด เพลาเดียวนะครับดัมเกษตร ราคาพิเศษด้วยนะครับนี่นะครับเบรกทิฟฟี่แล้วนะครับตัวนี้ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทพร้อมใช้นะครับอันนี้ภายในหัวเก๋งนะครับของ ตัว สี่แสนห้าหมื่น บาท เอฟ สิบแปด เพลาเดียวนะครับดัมเกษตร คัสซีสวยช่วงล่างสวยนะครับนี่เลยครับ กระบะก็ยังสวยๆอยู่นะครับไม่มีสนิมเลยนะครับ นี่เลยครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ขอโทษครับ ตัวต่อไปเป็น Isuzu ล็อกกี้ล็อกใหญ่นะครับตัวนี้ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็มีเก็บงานเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับตกแต่งให้คุณลูกค้านะครับอันนี้เป็นสภาพเดิมๆที่ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ก็กำลังจะเข้ามาที่อู่มาตกแต่งมีเก็บ รอยบาดแผลและมีตกแต่งกระบะให้คุณลูกค้าบ้างนะครับเครื่องดีนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยตัวนี้เป็นเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ Isuzu สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้เกียร์ฟูลเลอร์นะครับ สภาพพร้อมใช้กันเลยครับตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็เครื่องคัสซีดีนะครับก็มีเก็บภายใน มีเก็บกระบะที่เป็นรอยสนิมรอยผุนะครับมีเก็บบาดแผลนะครับแต่ราคาคือพิเศษมากๆเลยนะครับเป็นล็อกใหญ่นะครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้า ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ สิบล้อดัมสองเพลา Isuzu สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับเครื่องยนต์ หก เอส ดี หนึ่ง นะครับตัวนี้ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามานะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับไม่สะดวกในการเดินทางจัดส่งกันได้ทั่วไทยนะครับ ทุกชิ้นงานเลยนะครับ นี่นะครับคัสซีสวยนะครับแต่เดี๋ยวกำลังจะเก็บ บาดแผลต่างๆนะครับแต่ราคาตอนนี้ที่ประกาศ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนี่คือตกแต่งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ มีตกแต่งให้ด้วยนะครับไม่ได้ปล่อยไปแบบนี้นะครับอันนี้ให้คุณลูกค้า พอดีรถวิ่งผ่านเข้ามาพอดีก็เลยถือโอกาสส่องให้ได้เห็นตั้งแต่ต้นยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จออกมาก็คือจะสวยเลยนะครับ ก็ได้เห็นนี่นะครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับเครื่องดีมากๆเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้เดี๋ยวมีตกแต่งมี เก็บงานให้คุณลูกค้าด้วยนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับหรือสนใจตัวอื่นๆนะครับ ก็บางทีก็งานเยอะๆแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ประกาศนะครับประกาศไปอาจสับสนนะครับมีเยอะ ตัวนี้ราคาหกล้อหัวลากนะครับ ตัวนี้สามร้อยแรงนะครับ เอฟ วี แซด นะครับ ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเบรกแห้งแล้วนะครับหกล้อหัวลากนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ คุณลูกค้าจะไปต่อดัมหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณลูกค้าจะต่อดัมก็มีอู่ แนะนำให้ต่อได้นะครับบริเวณใกล้ๆนี้นะครับมีหลายอู่นะครับ ต่อดัมอีกก็ประมาณอีกแสนกว่าบาทนะครับก็เป็นรถดัมไปเลยนะครับ ตอนนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ เป็นรถห้างนะครับ Isuzu เอฟ วี เอ็ม สามร้อยแรงม้านะครับ มีจานมีจานลากด้วยนะครับ ก็คุณลูกค้าจะได้ไปตามสภาพนี้เลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ รถสวยๆนะครับรถห้างนะครับรถศูนย์จาก Isuzu เลยนะครับตัวนี้เป็นเบรกแห้งนะครับ ช่วงล่างใหญ่ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับนี่เลยครับเบรกแห้งแล้วครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ สนใจก็แอดไลน์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือสนใจอยากจะให้ทางอู่ต่อดัมให้ก็เข้ามาชมรถก่อนได้นะครับสามารถสั่งต่อได้นะครับ ต่อแล้วก็มีกำหนดเสร็จให้นะครับ จะให้ต่อดัมหรือจะให้ผลิตเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับตัวรถที่ ยังไม่มีกระบะยังไม่ได้ผลิตเป็นอะไรสักอย่างนะครับก็สามารถคุณลูกค้าจะไปใช้เป็นในทางแนวทางไหนนะครับก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะสุดก็คือต่อดัมนะครับ Isuzu F ตัวนี้ F เดี๋ยวไม่เห็นรหัสข้างประตูก็ประกาศไม่ถูกนะครับ ก็เป็นตัวสามร้อยแรงนะครับ เป็นจากศูนย์ Isuzu เลยนะครับ สภาพรถก็คือเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับภายในหัวเก๋งนะครับก็ยังสวยๆกันอยู่นะครับ พร้อมขับกลับบ้านได้เลยนะครับ หรือจะต่อดัมก็มีอู่ในเครือแนะนำให้ได้นะครับหรือจะให้ทาง อู่เป็นผู้ผลิตให้ก็ได้นะครับจะต่อเป็นกระบะเหล็กกระบะวิเนียมหรือจะทำยังไงก็ได้เลยนะครับสั่งตามทำตามใบสั่งได้เลยนะครับ นี่เลยครับ Isuzu สามร้อยแรงม้านะครับคันเมื่อกี้หกล้อ แล้วคันต่อมานี่ก็คันละล้านกว่าบาทนะครับสนใจคันไหนก็ทักทายแอดไลน์กันเข้ามานะครับตัวนี้เป็น Isuzu อิเล็กก้าตัวนี้เป็น Hino Victor นะครับ นี่นะครับสนใจคันไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ที่จอดเรียงอยู่นั้นนั่นก็คือขายทั้งหมดทุกคันนะครับ ราคาพิเศษสุดนะครับสำหรับตัวนี้แม่ลูกกระบะดำราคาสุดๆนะครับหก แสนห้าหมื่นบาทแม่ลูกนะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่หกแสนห้าหมื่นบาทเครื่องยนต์ หก เอส ดี หนึ่ง อ้าวไม่ใช่นะครับเครื่องยนต์ หก เอช อี นะครับตัวนี้สองร้อยสามสิบห้าแรงม้าเทอร์โบอินเตอร์นะครับ สองเพลาดัมเกษตรนะครับราคาประกาศขาย หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับมีหลักอ้อยมีอุปกรณ์พร้อมบรรทุกอ้อยให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ แม่ลูกราคาประกาศ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าจะได้ไปแบบแม่ลูกเลยนะครับนี่เลยครับ สวยๆนะครับพร้อมใช้ ตัวนี้เป็นรถเครน มิตซูบิชินะครับ
No time to be scared.
เครนสามตันครึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครนยี่ห้อทอร์นาโดนะครับราคาประกาศขายกันอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับรถเครนคันนี้นะครับ พร้อมใช้กันเลยนะครับเอกสารพร้อมโอน ราคาประกาศ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับรถเครนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอกันจนจบนะครับ ถ้าอย่างไรเราก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ถูกใจคันไหนก็แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ